สวัสดีครับผมร้านส.เจริญแทรกเตอร์นะครับวันนี้มีสินค้าเข้าใหม่1คันนะครับ เป็นรถแทรกเตอร์รุ่น L4708 SP จดทะเบียนปี58นะครับ รถคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับยังไม่ได้ล้าง นะฮะ เครื่องเกียร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูท่อนเครื่องก่อนนะครับ ท่อนเครื่อง ไม่เป็นสนิมนะครับ ดูได้ มีการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับท่อนเกียร์ ไม่เป็นสนิมนะครับ เบาะเดิมๆครับผม มีผุบังโคลนนิดหน่อยนะฮะ ยางหลังก็พอใช้ได้นะครับกระทะล้อไม่แตกนะฮะ ก็มีเก็บงานนิดหน่อยครับมือสองตามสภาพนะฮะ มีการเปลี่ยนซีลล้อแล้วนะครับล้อหลังข้างซ้ายครับส่วนข้างขวายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ยางหลังสภาพเท่ากันนะครับ รถคันนี้ต้องเก็บงานนิดหน่อยนะครับกระทะล้อข้างซ้ายไม่แตกนะฮะ มาดูท่อนเกียร์นะครับ ท่อนเกียร์ ไม่เป็นสนิมนะครับ เครื่องยังไม่เคยเปิดไม่เคยแกะนะครับคันนี้ ครับ คานหน้า มีสีแดงนิดหน่อยอันนี้ต้องเก็บสีนะครับ ดูท่อนเกียร์ครับ เกียร์ไม่เป็นสนิมนะครับตัวนี้ ไม่มีคราบหินปูนเกาะ นะฮะ เกียร์ไม่เคยตัดท่อนนะครับกาวยังเดิมๆอยู่ ครับ พื้นไม่ผุนะครับพื้นไม่ผุนะ ยังใช้ได้ บังโคลนข้างซ้ายสวยครับ พื้นหลังไม่ผุนะครับเป็นสนิมนิดหน่อย หลังคาดีนะครับไม่แตกไม่ร้าว ฝากระโปรงสีเดิมครับไม่เคยทำสีครับรถคันนี้ ครับ เป็น ใบมีด FD 185นะครับต้องเก็บงานเปลี่ยนหน้ากากไฟหน้ายังใช้ได้อยู่ครับฝากระโปรง ล้อหลังไม่รั่วไม่ซึมล้อหน้าไม่ซึมนะครับแห้งสนิท นะฮะ ปากใบมีดนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองระบบเครื่อง นะครับ แล้วก็ระบบเกียร์นะครับว่า จะ ใช้งานได้ดีขนาดไหน นะฮะ โดยรวมรถบ้านเดิมๆ ยังไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวครับรถคันนี้ เดี๋ยวเราลองระบบเกียร์นะครับ ถ่ายให้หน่อย เดี๋ยวเราลองระบบเกียร์นะ เดี๋ยวลองไปเร่งเครื่องดูสิ นะครับ ดูระบบเครื่องยนต์นะครับเครื่องดีเงียบๆนะฮะ เดี๋ยวมาลองเร่งเครื่องหน่อยสิ มาเร่งเครื่องให้ป้าหน่อย ลองเหยียบคันเร่งดู ควันไม่ขาวนะครับควันไม่ขาว ควันไม่ดำนะครับ เก็บรอบทำงานครับ ชั่วโมงที่1,500ดับเครื่องเลยครับดับเครื่องเลย ครับ นะฮะ ระบบนะครับ ล้อข้างนี้ หลวมนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าซิลไม่รั่วนะครับ ลูกหมากคันส่งใช้งานได้ครับ แน่นอยู่นะครับ ข้างนี้นะครับ ข้างขวาก็มีหลวมนิดหน่อยนะครับ แต่ลูกหมากคันส่งยังแน่นนะครับไม่ขยับ โดยรวมถือว่าสภาพดี นะรถบ้านเดิมๆเก็บงานนิดหน่อยนะ ขอบคุณมากครับผม